เคียงคู่รู้คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธกส.
โอ้โหมารอนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีคุณรัชนีฮะ
นั่นน่ะสิ
โอ้
นั่นไงนั่นไงพี่ไพรัตน์มาแล้ว
อ้าวพี่
โอ้
โอ้
ย
หายไปไหนมารอตั้งนานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา โอ้โหรอหิวข้าวอยากจะกินหอยเต็มแก่แล้วเนี่ย
<laughs> นั่งแคะเปลือกหอยไปก่อนแล้วกัน
จะแทะเปลือกหอยแล้วพี่ไปไหนมาพี่ไปไหนมานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไปลากออกมาครับ
พี่ไพรัตน์ไปไหนมาครับ
ไปดูน้ำที่ทะเลครับ
ไปดูน้ำทะเลดูทำไมพี่
ที่ว่าน้ำมันเริ่มเสียหรือยังจะได้ปล่อยหอยที
โอ
อ๋อหอยอย่างเงี้ย้น่ะเหรอคะ อ๋อมันต้องให้น้ำดีๆเหรอ เอาแล้วพวกนี้มาจากไหนอะคะเปลือกหอยพวกเนี้ย
เอามาจากฟาร์มเพราะ
มันเป็นอะไรอะคะถึงต้องลากมัน
หอยมันตายครับ
หอยตาย
ตายทั้งฟาร์มเลยเหรอ
ไม่ได้ราคาเลย
ไม่ได้เลย
โอ
เอา
ขาย้ไม่ได้เลย
แล้วเอามาเท ราดพื้นที่บ้านเลยประจานหอยเลย
ครับ
อย่างนี้พี่ก็ขาดทุนนะสิ
ขาดทุนเลยครับ
เยอะไหม
ก็เป็นหนี้ตอนนี้250,000
ในระบบหรือนอกระบบ
นอกระบบครับ
โอ้โห
นอกระบบ 200,000ดอกเบี้ยก็ต้องแพงมากสิพี่
ครับ
เดือนหนึ่งตกเท่าไหร่อ่ะ
ก็ตก6,000 กว่าครับ
6,000 กว่าบาท
นี่เฉพาะดอกนะไม่เกี่ยวกับต้น
โอ้ชีวิตหนักเลย ทำให้พี่ไพรัตน์ดูหน้าเครียดเลยนะ หรือว่าชีวิตหน้าก็เครียดอยู่อย่างนี้
ก็
อ๋อมียิ้มมียิ้มก็ยังชั่วหน่อยแหมเห็นรอยยิ้มยิ้มอย่างนี้แสดงว่ามีคนมาช่วยเหรอ
ครับก็ทางธกส.เขาช่วยปล่อยหนี้นอกระบบให้อยู่ในระบบ
อ่า อ๋อ
เหรอเอาตอนนี้ก็กู้ธกส.แล้วก็ไปผ่อนกับธกส.แทน
ครับครับ
อันนี้ลดต้น
อ๋อ
ลดดอกแต่นี่นอกระบบต้นไม่ลดส่งแต่ดอก
ครับ ครับ
ดอกบานตะไทยอีก
ครับ
บานมากกว่าหน้าพี่ไพรัตน์อีกอ่ะ
คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธกส.
หอมจังเลยพี่ไพรัตน์นี่โอ้เอ้านี่ทำอะไรอ่ะพี่
ย่างไก่ครับ
ย่างไก่
ย่างไก่
ครับ
เอาไปทำอะไรครับพี่
เอาไปขายครับ
อันนี้เป็นอาชีพเสริมของพี่เหรอคะ
ครับเป็นอาชีพเสริมครับ
แล้วใครย่างอยู่เนี่ย
ลูกสาวครับ
ลูกสาวสองคนช่วยกันย่างเลย
อ๋อ
ครับ
แม่ย่างแล้วเอาไปขายยังไงพี่
วิ่งรถขายครับ
อย่างนั้นเหรอ
ซาเล้งขายอ๋อ
ครับ
โอ้ขายไม้ละเท่าไหร่
ไม้5 บาทครับ
เหรอ
รายได้ประมาณวันละเท่าไหร่คะ
วันประมาณ600-700ครับ
โอ
ก็เรียกว่าผสมผสมกัน
้
ครับ
กับอาชีพของพี่ไพรัตน์
ครับ
ก็คือเลี้ยงหอยด้วย
ครับ
ไปลากหอยด้วย
ครับ
แล้วก็ขาย
ขายของด้วย
ของด้วย
ครับ
แม่ ชีวิตก็ดีขึ้นแล้วสิคะตอนนี้
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เริ่มมีเงินเก็บยังพี่
ก็เริ่มมีมั่งแล้ว
เริ่มมีแล้ว
จริงเหรอ
ครับ
ไหนๆขอดูมีบัญชีสัก20-30 ล้านหรือเปล่า
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
เล่มแดงของธกส.นี่ไปเปิดมาแล้ว
ครับ
อันแน่
เปิดมากี่เดือน
เปิดมา8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนก็นับตั้งแต่วันที่ไปกู้เข้ามาเขาก็ให้ฝากเงินด้วยรู้จักการออม
ครับ ครับ ครับ
คืออีกด้านหนึ่งเนี่ยพี่ไพรัตน์เป็นลูกหนี้นะฮะเพราะว่าต้องผ่อนชำระแต่อีกด้านหนึ่งเป็นเจ้าหนี้ด้วย
ครับ
อันแน่
เรียกเต็มปากเลยว่าเป็นเจ้าหนี้ธกส.ผ่านสมุดเล่มนี้
ผู้รู้คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธกส.
หลังจากที่กู้ธกสมาชำระหนี้นอกระบบอะไรอะไรในชีวิตดีขึ้นไหมพี่
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าธกสเขาช่วยถ้าไม่มีธกสแย่เหมือนกันครับ
แย่มากๆเลยใช่ไหม
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะหมดหนี้เมื่อไหร่
แล้วนี่จะลงหอยอีก
ครับ
ได้เมื่อไหร่
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องดูน้ำดูอะไรกัน
อืม
แต่ว่าทำต่อแน่นอน
ครับ
อืมแต่ถ้าลงหอยไม่ได้พี่คำพูแนะนำลงอะไรดี
นะฮะ ก็ไปลงปลาพี่
อืมแต่ถ้าลงปลาไม่ได้อะ
เสือยังมีเสือยังมี
อืมกุ้งก็โอเคนะเอาน้ำเต้าไป
แต่อย่ามากไม่นั่นมันการพนันเดี๋ยวติดคุกกันหัวโตโอ้อย่าเอาเยี่ยงอย่างพี่ไม่ได้ไอ้อย่างนั้นน่ะทำให้เสื่อมหายนะเลย
อืม อ่า ขอบคุณมากนะคะ
แม่
ครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆค่ะ